ไว้บ่ฮอดล่ะ
มีใคร แก้ปัญหาด้วยการนอกใจ ถ้าเธอรักกันคงไม่ทำอย่างนี้
ไก่ทองขอบคุณครับ
ฉันลองเป็นเธอจะไม่มีทางทำเหมือนที่ฉัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เธอร้องไห้ แค่ฉันลองคิดดูก็รู้สึก
โถ
ฉันก็คง
ปามี่ สวัสดีครับ
เมื่อฉันนึก
อันนี้คือไม่แตก
เสีย
เนเวอร์แตกไม่เคยแตก พี่อย่าเถียงเดียว พี่ต้นอย่าเถียงเขาใช่ เอา10อันพอหนึ่ง งาม นะเธอขอบคุณครับหนึ่งสองแล้วสามแล้วสี่แล้ว
ไม่ได้
สี่แล้วห้าแล้ว หกถ้า10อันไม่แตกไม่เอาอะไรแล้ว วันนี้นั่งยิ้มยิ้ม
แค่ฉันลองคิดดู
บ้าปะเนี่ย
แล้วฉันก็คงไม่กล้าจะทำแล้ว
บ้าปะเนี่ยไม่แตกเลยอ่ะ
เธอกำลังนั่งเสียใจ
ไม่แตกเลยอ่ะ
แค่เท่านี้น้ำตาก็เอ่อล้น มันเจ็บ
โอ๊ยพอแล้ว พอ
อยากจะรู้
พอแล้วส่งนะ
ได้ยังไง
หยุดนะ
เธอเป็นฉัน
หยุดนะ ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้
มันไม่แตกแล้ว ไม่ได้เห็นหรอกวาสนาไม่ได้เห็นหรอกรถไฟน่ะ
ทนไม่ไหว
ไม่มือผมแค่คิดว่าแบบ มันต้องแตกให้ผมบ้างสิ
ฉันคงไม่มีวันทำเธอเสียใจ
เศร้านะเศร้านี่ โอ้ยเนาะ คนบ้านเฮา ให้โซกให้มัน ทำไมถึงคิดเล่นอันเนี้ย กลัว กลัวกลัว กลัวกลัว มันแพง ด่าไปทำไมขนาดนี้ก็ด่าสักอัน รอคิวมั้ง
อ้ายกำลังสิเฮ็ดเนาะใจลืมเจ้าได้แล้วเด้
พอแล้วค่ะพี่ต้น หมดแล้ว หมดหมดหมดไม่เอาแล้ว
พอสิลืมแล้วล่ะมันก็ผ่านมาโดนแล้วล่ะแต่มื้อนี้เจ้ากลับมาบอกว่าเจ้า ถือเขาเฮ็ดให้มีน้ำตา
พอหยุด หยุดแต่กลัว ไม่รู้ไม่สู้อ่ะ
กลับมาเป็นคือเก่า
สิได้บอกลัว ไม่รู้อ่ะ
เจ้าก็มาสร้างบ่คิดพอ
open open ตืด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 
แน่นอน
บาบิมบาบุม มันคือเพลงอะไรวะ แต่เห็นเขาทำเป็นนะ
มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆพอตั้งตาสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่
ทำไมทำมันไม่น่ารักแบบพี่เขาว่าพี่เขาทำไมมัน บาลบิมบาลบุมอะไรสักอย่างอะ
บ่สิไปก็จิ้มเอาไว้ซ้ำ
เอามาแต่ละอย่างนะ
คิดสามนางมาทางใดก็กลับ
บาลบิม บุมบัม
กำลังสิลบ
เคยฟังไหม เอามาจากพี่คนนั้น
ตา
โซ่เยอะๆโอ้มันไม่แตกอ่ะ ขอบคุณครับ ไปซะแล้วอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็วเกินอ่ะ Energy ผมมีแค่5 4 3 6หมด energy ละ